ข้อนี้ต้องแปลศัพท์ให้ออกนะครับ เพราะว่าใน choice เนี่ยเป็นอะไรหมดเลย เป็น verb หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูศัพท์ทีละตัวเนาะ เฉลยเร็วๆก่อนแล้วกันนะ ตอบเป็นข้อ D dog ฮะ มาดูศัพท์ทีละตัวกัน เริ่มจากคำว่า lack lack มันจะแปลว่าขาดแคลนฮะ lack ขาดแคลน lack ขาดแคลน เช่นเราบอกว่า many students lack motivation motivation คือแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นน่ะ นักเรียนมากมายเลย ขาดแคลนแรงบันดาลใจมาเรียนแล้วหลับทุกทีเลย lack ขาดแคลน ส่วน realize แปลว่าตระหนักรู้ฮะ realize ตระหนักรู้ realize ตระหนักรู้ เช่นเราบอกว่า I realize the importance of the time management ฉันน่ะตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการจัดการเวลาให้มันดีๆนะ บริหารเวลาแบ่งเอาไปทบทวน TOEIC ด้วย realize ตระหนักรู้ realize ตระหนักรู้ ส่วน bother มีตัว th ด้วยนะฮะ นักเรียนแลบลิ้นนิดนึง bother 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 แปลว่ารบกวน bother รบกวน bother รบกวน เช่น I hope the noise didn't bother you ฉันหวังว่าเสียงตดของฉันเนี่ย จะไม่รบกวนแกนะ ฉันตดบ่อยนิดนึง bother รบกวน bother รบกวน include แปลว่ารวมเข้าไปฮะ include รวมเข้าไป include รวมเข้าไป สมมติเราบอกว่า the package will include all necessary materials necessary แปลว่าจำเป็นนะ เขาบอกว่า package เนี่ยจะรวม material วัสดุทุกอย่างเลยที่จำเป็นเข้าไปด้วยแกไม่ต้องจ่ายเพิ่มละสมมติเอา include แปลว่ารวมเข้าไป เดี๋ยวเราลองมาแปลโจทย์กันนะว่ามันขาดคำไหนไปแน่ๆ เขาบอกว่า the H R department is revising the employee handbook to ตึ๊ดตึ๊ด new company policies คำว่า revise มันจะแปลว่าปรับแก้ฮะ revise ปรับแก้ revise ปรับแก้ แผนก เอช อาร์ เนี่ยเขามีการปรับแก้หนังสือคู่มือของพนักงาน เพื่อที่จะรวมนโยบายใหม่ของบริษัทเข้าไปด้วยอ่ะเพื่อที่จะรวมเข้าไปด้วย ต้องตอบเป็น include ขาดแคลนตระหนักรบกวน ความหมายไม่เข้าบริบทจึงผิดหมดเลยฮะ